ไม่เอาแค่นี้ โอ้ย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  ก็ทำอะไรกันวะทำไม่รับสายสักคน
อุ้ยแต่น้ำใส่อุ้ย
เฮ้ยดันน้ำใส่เว้ย
ดันดัน
ใส่ใช้ได้เลยนะ
อุ้ย
ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย
เอาจนได้
ด้วยใหญ่ด้วย
อ่านัด
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ง้าง
เบ็ดง้าง
โอ้โห
โอ้ยไม่ทันเลยวะ
มีแปดโลอ่ะ เห็นเห็นเท่าขาผมไหมนะ เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ใหญ่จัด โอ้ตายตาย
เอาคุยกับกล้องหน่อย
โอ้โหแล้ว
กูดูกูดู
ดูสภาพเหยื่อ
มาปล่อยปลาผมอีกแล้ว
เป็นเพราะกองเชียร์หรือเปล่ากองเชียร์เยอะ
แต่เมื่อกี้มอง
โอ้โหเสียดาย
น่าจะโดนตรงแข็งๆด้วยแหละมันไม่เข้าเงี้ยง
อืม
ขึ้นมาเท่าขาผมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ม้วนๆ
โหไม่เข้า
มี
ขึ้นมา
เงี้ยง
เจ็ดแปดได้อ่ะ
เสียทรงไปเลย
เอาคุยกล้องหน่อย
โอเคครับผม เตะแก้คันนะเบ็ดทางเดียว
ได้แล้วครับหนึ่งคลิป
นี่เลย คลิปนี้ไม่ได้ตังค์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยววัดใจดีเดี๋ยววัดใจดีให้
โควิด โควิดก็ระบาดงานก็ไม่มีทำปลายังตกไม่ได้อย่างเงี้ย
ปลาติดโควิดไม่กล้าออกมากัดอีกหาย
เออ
โอ
โอเคครับเลยเดี๋ยวเอาใหม่
้ โอเค
ปล่อยปลาเหรอ